ฮัลโหลครับแม่ ครับ รถกำลังหาจอดนี่ครับ เดี๋ยวน้องเดินเข้าซอยคนเดียวก็ได้ครับแม่บ่ต้องออกมาห้าม ครับ ว่ากันบ้านครับ
ลำไยปีนี้ท่าจะดกเนาะโอ้ยดีขนาดอะ
แม่ครับแม่
ตามาลูกมา เป็นไดพ่องคือตึงหาขนาดสบายดีเนาะ
สบายดีครับแม่ แม่สบายดีก็ครับ
สบายดีสบายดีไปไปขึ้นบ้านขึ้นเฮือนก่อน
ครับ
ฮ้อนฝุ่นก็นักน้องหิวข้าวก็
หิวครับแม่
แม่แปลงแกงฮังเลให้ละไป
ไปครับ
ตาไปเพี้ยวขี้โคหน้าบ้านให้แม่กำลูก
ครับแม่กำรอต้ากำเดี๋ยวต้าไปยังครับ
กระจายกระจาย
จะแล้วแล้วครับแม่ตานี่ก่อน
ประเดี๋ยวนี้เลยอุ้ย
ครับ ทำไมมันเยอะจังเนี่ย ปกติแม่จัดการยังไง แม่ แม่ครับ ปกติใบไม้นี่จัดการจะได้นี่ครับ แม่ หายไปไหนเนี่ย งั้นเผามันน่าจะเร็วสุดแล้วมั้ง งั้นเผาดีกว่า
จะหล่อค่ะ
ใครเนี่ย
คนงามก้าหนูเผาแล้วก็มาถาม ขอบคุณนะคะที่ปลดปล่อยฉัน
ปลดปล่อยอะไรอ่ะ
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รู้จักไหมที่จุดไป นี่แหละค่ะ ผี พี เอ็ม สองจุดห้า
มีด้วยเหรอ พี พี เอ็ม
ท้าทาย เดี๋ยวพาไปดูว่าทำอะไรได้บ้าง
ไปไหนอ่ะ
ดูนะคะ นี่ไอกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ สนุกเชียเป็นไงล่ะ มะเร็งปอดน่ากลัวนะคะ ก็เนี่ยที่ฉันพาแกไปดูอ่ะมันก็มีคนไอ คนจาม คนเสียชีวิต มีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ฉันทำได้ จากการที่แกจุดขึ้นมาทำให้ฉันได้ล่องลอยไปในอากาศ หลายคนก็ทำให้ฉันเกิดมาได้ เพราะแกเป็นหนึ่งในนั้น อ๋อนอกจากนี้เนี่ยฉันก็ยังทำเย็บปักถักร้อยได้ กรองมาลัยทำครัว ทำอะไรอ่ะ อ๋อหยุดเผา ทำปุ๋ย โอ้ยฉันไม่หายไปหรอกจ้ะหนู อยู่มากี่ปีแล้ว ไม่งั้นอยู่มาไม่นานขนาดนี้ไม่ได้ กับแค่กวาดใบไม้ เข้าไปใต้ต้นไม้ทำไปเป็นปุ๋ยเนี่ย ไม่ได้ผล